สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ สำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ว่าเราควรไปเสริมพลังบวกรับพลังบุญกับการมูอะไรให้ปังนะคะสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันในช่วงเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2567 นี้เรามาถึงวันสุดท้ายแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ไปเสริมพลังบวกรับพลังบุญ กับการมูแบบไหนให้ชีวิตเฮงชีวิตปังมากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะใช้ศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะในการพยากรณ์ เราจะให้ไพ่บอกออกมาว่าในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ ต้องไปเสริมพลังบวกรับพลังบุญเกี่ยวกับด้านไหน และคุณกำลังจะเฮงจะปังเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ บางคนก็เฮงปังเกี่ยวกับเรื่องการงาน บางคนก็เฮงปังเกี่ยวกับเรื่องการเงิน บางคนก็มีเฮงปังเกี่ยวกับเรื่อง ความรัก หรือไม่บางคนก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ บางคนก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการเงิน หรือแม้กระทั่งเรื่องการงาน หรือแม้กระทั่งเรื่องสุขภาพ หรือแม้กระทั่งเรื่องความรัก บนความดีมันย่อมมีความไม่ดีปะปนอยู่ บนความไม่ดีเราก็ต้องไปมูเพื่อตัด พลังลบออก แล้วรับพลังบวกกลับมา เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์ อะไรจะเฮงจะปังวันเสาร์ในปีนี้นะคะ ตั้งแต่กาลโยคเปลี่ยนหลังสงกรานต์มาวันเสาร์ตกโรกาวินาศเพราะฉะนั้นเรามาดูว่าวันเสาร์ ในช่วงของเดือน สิงหาคมนี้นะคะ ได้ไพ่ใบที่ 33 ได้ราศีพิจิกและก็ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีกรกฎ เป็นไพ่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เป็นไพ่ดีเกี่ยวกับเรื่องความรัก เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงของเดือนสิงหาคม เป็นช่วงของการมีเสน่ห์ ถ้าโฟกัสเรื่องความรักบอกได้เลยว่าจะมีคนเข้ามา จะเจอคนที่ อายุค่อนข้างที่จะมากกว่าเรา หรืออาจที่จะเจอคนที่รุ่นราวคราวเดียวกัน แต่มีนิสัยใจคอที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นคนที่วางตัวเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่เข้ามาสามารถ support ดูแลชีวิตเราได้นะคะ ในที่นี้ก็บอกว่าถ้าเราโฟกัสเรื่องการเงิน การเงินจะดีมากเลยทีเดียวสำหรับผู้ที่ เกิดวันเสาร์นะคะ ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ เพราะฉะนั้นน่ะให้ไปมูอะไร เขาบอกว่าให้มูเกี่ยวกับเรื่องพญานาคนะคะ ให้ไปมูพญานาคให้ไหว้พญานาคขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือใครที่มี ทำธุรกิจส่วนตัว หรือทำอาชีพอิสระใด ๆ ก็ตาม ถ้าเกิดว่าทำอยู่กับบ้านคุณก็อาจที่จะต้องมีอ่างน้ำพญานาคหน้าบ้านเพื่อเอาไว้บูชา เพื่อจะได้เรียกทรัพย์เรียกโชคเข้ามา ส่วนใครที่มีธุรกิจของตัวเอง มีบริษัท มีห้างร้าน มี โรงงานต่างๆก็ให้คุณตั้งอ่างน้ำพญานาคไว้ข้างหน้านะคะหน้าที่ทำงานของคุณเพื่อเรียกทรัพย์เรียกโชคเข้ามานะคะแล้วก็ไปบูชา พระแม่อุมานะคะบูชาพระแม่อุมาบูชา พระแม่อุมา พระศิวะนะคะพระแม่อุมาพระศิวะแล้วก็พระพิฆเนศนะคะเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวเราเกี่ยวกับด้านหน้าที่การงานที่จะทำให้การเงินไหลลื่นเข้ามานะคะแล้วก็อย่าลืมไปบูชาพระแม่ลักษมีเสริมเรื่องการเงินเสริมเรื่องเสน่ห์ทำให้ถ้าเกิดว่าในที่นี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงของเดือนสิงหาคมเนี่ยคุณมีเสน่ห์นะเพราะฉะนั้นเอาเสน่ห์จะใช้ไปในด้านไหนจะใช้ไปเกี่ยวกับด้านความรักคุณก็ได้ความรักจะใช้ไปเกี่ยวกับด้านหน้าที่การงานก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตารักใคร่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนคุณแบบลับๆทำให้คุณมีหน้าที่การงานที่ก้าวหน้าก้าวไกลมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมมีเกณฑ์ของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออาจที่จะเขาเรียกว่าได้ขึ้นเงินเดือนก็ได้นะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้เกี่ยวกับเรื่องเงินเดือนดังนั้นอ่ะเรามาดูใบต่อมาไพ่จะบอกอะไรขนาดโลกาวินาศยังเห็นไหมทะลุโลกาวินาศออกมาได้เพราะว่าความเฮงความปังของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงเดือนสิงหานะคะทีนี้ได้ไพ่ใบที่32ไพ่ใบที่32ราศีพฤษภและก็ราศีมังกร ราศีพฤษภกับราศีมังกร พฤษภอะธาตุดินมังกรก็ธาตุดินนะคะไพ่ใบนี้ก็จัดว่าเป็นไพ่ดีอีกไพ่ใบที่32ไพ่ดีเกี่ยวกับเรื่องอะไรไพ่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงของชีวิตของผู้ที่เกิดวันเสาร์เพราะฉะนั้นวันเสาร์ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี้ย โดดเด่นเรื่องการเงินนะโดดเด่นเรื่องการมีโชคลาภนะเพราะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภอย่างเช่นอาจได้รับมรดกจากผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเป็นตัวคุณหรืออาจจะเป็นคู่ครองของคุณก็ได้ที่จะได้รับมรดกถ้าคู่ครองแต่งงานอยู่กินด้วยกันแล้วอันนั้นมันก็เหมือนเป็นคนคนเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าคู่ครองได้รับมรดกก็เปรียบเสมือนคุณได้ไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะเขาบอกว่าในช่วงเดือนสิงหาคมเนี้ยผู้ที่เกิด วันเสาร์นะคะมีเกณฑ์ของการที่จะได้รับมรดกเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือผู้ที่เกิดวันเสาร์ใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์อย่างเช่น ขออภัยค่ะเป็นนายหน้าซื้อขายที่ดิน เป็นนายหน้าซื้อขายที่ดินหรือไม่ก็อาจจะเป็นผู้ เป็นคนที่ชอบเก็งกำไรเกี่ยวกับเรื่องที่ดินซื้อมาขายไปบางคนก็ซื้อแล้วเอามารีโนเวทใหม่ ทำบ้านขายหรือบางคนก็อาจจะซื้อที่เปล่าแล้วมาปลูกเป็นที่จัดสรรเรียกว่าเดือนสิงหาคมเนี้ยลงเสาเอกปุ๊บเฮงปังมีคนจองนะคะเพราะว่าดวงกำลังเฮงกำลังปังเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงในชีวิตเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรืออาจกำลังเฮงปังเกี่ยวกับเรื่องได้การได้รับมรดกนะคะเพราะฉะนั้นมรดกที่ได้มาจะสามารถเอามาสานต่อทำให้ มีเงินมีทองมากยิ่งขึ้นสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ทีนี้วันอย่าลืมนะผู้ที่เกิดวันเสาร์เองเนี่ยคุณเป็นพระปางนาคปก พระประจำวันเกิดพระปางนาคปกไพ่ใบที่2จึงขึ้นว่าให้บูชาพญานาคอีกดังนั้นเนี่ยเน้นเลยนะคะใบแรกก็บูชาพญานาคใบที่2ก็ยังบูชาพญานาคอยู่ให้บูชาพญานาคแล้วก็ให้ไหว้ พระแม่อุมาพระแม่รัศมีเหมือนเดิมอย่าลืมว่า ให้ไหว้เจ้าแม่กวนอิมด้วย เป็นไปได้นะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ใครที่ บูชาเจ้าแม่กวนอิมอยู่แล้วใครที่นับถือศรัทธาท่าน กินเจทุกเทศกาลกินเจถ้าใครจะบอกว่าโอ๊ยกินเจทุกวันมันทำไม่ได้มาดามก็ทำไม่ได้แต่มาดามเนี่ยกินเจทุกเทศกาลกินเจอันนะทำได้มันเหมือน เขาเรียกว่าอะไรมันมีของให้เรากินได้หลากหลายใช่ไหมคะไม่ได้ซื้อแต่มาดามส่วนใหญ่จะทำเองแต่ถ้าช่วงที่มันไม่ใช่เจมันเหมือนเราอยากกินนู่นอยากกินเนี่ยเนาะเพราะฉะนั้นกิเลสยังตัดไม่ขาดสำหรับมาดามแต่บางคนก็ทำได้ก็ถือว่าจะเป็นเรื่องดีสำหรับคุณเองแต่ถ้าจะให้กินให้ง่ายก็กินแค่มังสวิรัติจะง่ายกว่าแต่ในนี้มาดามเน้นว่าถ้าช่วงเทศกาลกินเจกินเจให้ท่านซะหน่อยให้ไหว้เจ้าแม่กวนอิมให้ไหว้พระแม่รัศมีให้ไหว้พระแม่อุมาให้ประสบความสำเร็จในด้านหน้าที่การงานให้การเงินเนี่ยเหลือกินเหลือเก็บในที่นี้เขาบอกว่ามีโอกาสที่จะเหลือกินเหลือเก็บได้เลยทีเดียวนะคะมีโอกาสที่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำแต่ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนนะเดี๋ยวบางคนจะมาดราม่าใส่มาดามว่าทั้งชีวิตไม่เคยถูกหวยเลยจะมีลาภก้อนใหญ่ได้ยังไงอะไรแบบนี้อันนั้นบอกแล้วไงขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนคุณลองสังเกตตัวคุณเองว่าในชีวิตของคุณเนี่ย เวลาที่มันกำลังจะมีเรื่องร้ายๆกำลังจะมีความทุกข์กำลังจะรู้สึกว่าจะแย่มีคนยื่นมือเข้าช่วยเหมือนมีเทพอุ้มสมแปลว่าชาติก่อนคุณได้ทำทั้งบุญและทานแต่ถ้าเกิดชาตินี้เวลาจะแย่ก็แย่ไปเลยไม่มีใครสนใจเราเลย อันนั้นนะชาติก่อนเราอาจจะไม่ได้ทำทั้งบุญและทานมันก็เหมือนกับชาตินี้เราอาจจะเกิดมาไม่ได้เกิดมาพร้อมกับบุญทานที่เราสร้างเอาไว้ดังนั้นชาตินี้ถ้ามีโอกาสก็สร้างบุญสร้างทานเอาไว้เผื่อว่า สิ่งที่เราสะสมเอาไว้จะอุ้มสมเราในอนาคตข้างหน้านะคะดังนั้นก็อย่างที่มาดามบอกนะคะหรือบางคนถ้าจะสะดวก ไหว้แบบคนจีนก็ให้คุณไปไหว้ศาล เจ้าพ่อ มังกรเขียวศาลเจ้าพ่อมังกรเขียวที่ตรง คลองเตยนะคะจะมีศาลเจ้าพ่อมังกรเขียวให้ไปไหว้ตรงนั้นด้วยก็ได้นะคะเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวคุณเอง ไพ่ใบต่อมาสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะได้ไพ่ใบที่15ได้ราศีพฤษภกับราศีมังกรอีกแล้วนะคะได้ไพ่ใบที่15ราศีพฤษภราศีมังกรในที่นี้ธาตุดินทั้งนั้นเลยนะคะธาตุแต่ถามว่า ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีไหม เป็นไพ่ที่เป็นไพ่ดีนะคะเป็นไพ่ดี ขออภัยนะคะ หายใจไม่ทัน <laughs> พูดเยอะพูดเยอะไปมั้ง หายใจไม่ทันขออภัยค่ะไพ่นี้เป็นไพ่ดีอีกเช่นกัน บอกเลยว่าเฮ้ยทำไมมันเฮงมันปังแบบนี้ล่ะผู้ที่เกิดวันเสาร์เฮงปังเกี่ยวกับเรื่องเงินยังไม่ขึ้นเรื่องงานเลยนะเนี่ยยังไม่ขึ้นเรื่องงานเลยเฮงปังเกี่ยวกับเรื่องเงินแต่ถามว่ามันจะไม่ขึ้นเรื่องงานเลยทีเดียว ก็ไม่ใช่นะมันมีเกณฑ์ของการที่จะเขา พยายามบอกว่าคุณกำลังจะมีเกณฑ์ของการได้รับมรดกเป็นที่ดินสำหรับบางคนที่ดวงปังๆอยู่นะคะดวงกำลังปังๆหรือกำลังที่มีการที่พูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้หลักผู้ใหญ่พูดไว้ว่าจะยกที่ยกทางให้ในเดือนสิงหาคมนี้อาจจะมีการที่จะไปทำการอาจจะไปล้างวัดและแบ่งแยกที่ดินกันแล้วก็มีโอกาสที่จะ โอนกรรมสิทธิ์กันได้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะ เฮงปังเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์เลยทีเดียวถ้าใครไม่ได้มีเกณฑ์ของการได้รับมรดกใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์จัดว่าเฮงปังมากเลยทีเดียวก็ยังคงไหว้ พญานาคแล้วก็ไหว้ศาลเจ้าพ่อมังกรเขียวด้วยก็ดีนะคะ ไหว้พญานาคไหว้เจ้าแม่กวนอิมหมั่นสวดมนต์นำโมไตซือนะคะของบทเจ้าแม่กวนอิมทุกวันทุกวันทุกวันเป็นการที่ว่าให้เจ้าแม่กวนอิมประทานพรให้กับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะผู้ที่เกิดวันเสาร์เองมีเจ้าแม่กวนอิมคอยปกปักรักษาคุ้มครองดูแลตัวคุณอยู่นะเพราะฉะนั้นในนี้ขึ้นว่าให้ไหว้เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็ไหว้พญานาคด้วยไหว้เจ้าแม่กวนอิมปางเหยียบมังกรก็ได้นะคนจีนเรียกมังกรคนไทยเรียกพญานาคนะคะแล้วก็บูชาเจ้าแม่กวนอิมปางเหยียบมังกรเสร็จก็บูชาเจ้าแม่กวนอิมปาง เขาเรียกว่าไงนะ ปางประทานพรก็เป็นปางที่ถือเหมือนถือเจกันนะเนาะแล้วที่เทน้ำลงอ่ะเทลงแบบเนี้ยคือประทานพรให้กับมนุษย์โลกนะคะใบต่อมาดูซิจะปังเรื่องอะไรอีกวันเสาร์ได้ไพ่ใบที่74ได้ราศีมีนและก็ราศี มังกรอีกแล้วนะคะ ไพ่ใบที่74ราศีมีนราศีมังกรน้ำและดิน อันนี้เขาบอกว่า ถึงแม้จะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็จริงนะคะแต่มันก็จะมีอุปสรรคติดขัดบางอย่างเกิดขึ้นอุปสรรคติดขัดในเรื่องการเงินทำให้เรารู้สึกมันมีการสะดุดเกิดขึ้นจากการที่เรียกว่าให้ระมัดระวัง คนที่เราไว้วางใจหรือว่าให้ระมัดระวังพวกแก๊งมิจฉาชีพหรือให้ระมัดระวังเกี่ยวกับใครที่ทำนายหน้าซื้อขายที่ดินหรือใครที่เป็นคนที่ชอบเก็งกำไรด้วยการที่ว่าซื้อมาขายไประวังคนที่เป็นนายหน้าซื้อขายที่ดินที่มาติดต่อกับเราเนี่ยมันจะเป็นแก๊งมิจฉาชีพที่หลอกขายที่ดินแบบที่ดินทิพย์อะนะคะเพราะฉะนั้นน่ะใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านนี้ต้องระมัดระวังนะในไพ่เตือนมาว่าระวังแก๊งมิจฉาชีพที่คุณอาจจะโดนได้ดังนั้นให้คุณไปไหว้ขอพรพญานาคอีกแล้วนะเขาบอกว่าให้ไปไหว้ขอพรพญานาคแล้วก็ ให้ไปไหว้ขอพรกับพระพรหมนะคะ ขอพรกับพระพรหมเพื่อให้พระพรหมเนี่ยคอยปกปักคุ้มครองดูแล เพื่อให้เรามีหูตากว้างไกล พระพรหมมีสีหน้าทำให้เรามีหูตากว้างไกล เราจะได้ระแวดระวังได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ไปไหว้พระพรหมและไปไหว้พญานาค เพื่อไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และอุปสรรคติดขัดที่เราจะเจอแก๊งมิจฉาชีพ เหมือนเราจะได้รู้เท่าทัน และทำให้เราไม่พลาดที่จะต้องเสียเงินเสียทองไปเปล่าๆนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์ต้องระวังตรงเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพสักนิดนึงสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์เองในที่นี้เขาบอกว่าคุณเป็นคนค่อนข้างที่จะเครียดกับงาน เป็นคนที่รายได้ถ้ามันจะดีขึ้นมาได้ถ้ามันจะได้ได้เนี่ยมันก็ต้องเกี่ยวกับการทำงานมันถึงจะมีรายได้ที่ดีๆเข้ามา ดังนั้นอาการที่เราทำงานนะเราอาจจะเครียดกับงานมากเกินไปหนึ่งสิ่งที่ต้องระมัดระวังระวังเรื่องเอกสารสัญญาระวังเรื่องด้านการพูดจาของเราด้วย ในการติดต่อเจรจาสื่อสารสองให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพที่เราอาจที่จะโหมงานหนักมากเกินไป ใช้ชีวิตหนักมากเกินไปนะคะ โดยที่ยิ่งเห็นเงินก็ยิ่งทำบางคนขับรถขับลาก็ต้องระมัดระวังการที่ขับรถเร็วเกินไปด้วยนะคะ แต่ถามถึงว่าจะถึงขั้นที่จะมีอุบัติเหตุเลือดตกยางออกถึงขั้นนั้นไหมไม่ถึง แต่เราอาจที่จะไปเฉี่ยวไปชนหนึ่งแหละทำให้เราเสียเวลานะคะสองอ่ะทำให้เราอ่ะรถเรามีร่องมีรอย เราต้องเอาไปเคลมเราต้องเอาไปให้ศูนย์ซ่อมก็ไม่มีรถใช้อีกนะ มันก็เลยทำให้เสียเวลาเปล่าๆเพราะฉะนั้นต้องอย่างที่มาดามบอกให้ไปมูพระพรหมแล้วก็ไปไหว้พญานาค ขอพรให้แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะ สิ่งที่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพก็คือระวังเกี่ยวกับเรื่องความเครียด ระวังเกี่ยวกับเรื่องการเป็นซึมเศร้า การที่คิดมากคิดเยอะคิดไปเอง ระมัดระวังโรคที่มาจากกรรมพันธุ์โรคที่เรื้อรังรักษาไม่หายสำหรับบางคนนะคะ บางคนที่ยังไม่มีอาการหรือบางคนที่ยังไม่มี แต่ว่าในไพ่เตือนว่าให้คุณดูแลสุขภาพ คุณอาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับภูมิแพ้ ภูมิแพ้เกี่ยวกับผิวหนังที่รักษาไม่หาย คุณอาจจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับช่องปาก หรือคุณอาจจะเป็นโรคที่มาจากกรรมพันธุ์อย่างเช่น เบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจแม้กระทั่งโรคมะเร็งนะคะ โรคที่เกี่ยวกับระบบสมอง อย่างเช่นว่าลุกขึ้นมาแล้ววิงเวียนศีรษะหน้ามืดบ้านหมุนอะไรประมาณนี้ มันเกิดมาสาเหตุมาจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นเราไปไหว้ขอพรกับพญานาคไปไหว้ขอพรจากพระพรหมเพื่อให้สุขภาพของเราแข็งแรง แข็งแรงสมบูรณ์ดี มันจะได้การที่สุขภาพแข็งแรง มันทำให้เราทำอะไรได้ แคล่วคล่องว่องไวทำอะไรได้ไหลลื่น ไม่ใช่ว่าอึมครึมอยู่ในหัวว่า มันฉันจะบ้านหมุนเมื่อไหร่อย่างที่ตอนที่มาดามเป็นบ้านหมุนนะมาดามทำคลิปบอกได้เลยว่ามันทำแบบไม่มีความสุขอ่ะ มันไม่เหมือนตอนเนี้ยที่นั่งทำมันทำไปแล้วเราก็คิดนะพูดอยู่บ้านจะหมุนไหมนะใจนึงคือระหว่างพูดก็พูดไปแล้วอ่ะอีกใจนึงก็คิดพูดอยู่บ้านจะหมุนไหมว่ายาก็ต้องกินเพราะหมอให้กินพักผ่อนบางทีพูดไปฉันไม่รู้ฉันพูดอะไร งงกับยาเมากับยาหลับในไปไม่รู้ตัวอันนั้นก็เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ สุขภาพไม่ดีปุ๊บเนี่ยมันทำอะไรออกมาได้ดีไม่เต็มร้อยแต่ถ้าคนที่ฟังแล้วเข้าใจและเห็นใจเราก็ถือว่าเป็น FC ที่ดีแต่ถ้าคนที่ไม่เห็นใจเราแล้วด่าเราก็ถือว่าเขาคงไม่ใช่ FC ของเราเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูใบสุดท้ายที่ไพ่จะบอก สำหรับผู้ที่เกิด วันเสาร์วันเสาร์อย่าลืมนะวันเสาร์ปีนี้มันโลกาวินาศเพราะฉะนั้นมันมีเรื่องสุขภาพเข้ามาบ้างมันไม่ใช่เรื่องแปลกมันจะต้องมีอะไรรับเคราะห์ในชีวิตเราไปบ้างในเมื่อเราเฮงเราปังเรื่องการเงินมันอาจจะมีเรื่องสุขภาพมาบั่นทอนเรื่องเงินเงินทองทองเราไปบ้างก็ช่างมันนะคะหาได้มันก็ต้องเรื่องมีเรื่องเสียออกไปแต่เราก็ต้องดูแลสุขภาพและไปไหว้ขอพรนะคะใบต่อมาใบสุดท้ายได้ไพ่ใบที่18ได้ราศีพิจิกและก็ราศีตุลนะคะราศีพิจิกกับราศีตุลในที่นี้ไพ่ใบนี้บอกถึงว่า ให้ระมัดระวังนะคะระมัดระวังเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับเรื่องการศัตรูคู่แข่งด้วยนะในด้านหน้าที่การงานนะคะการงานในช่วงของเดือนสิงหาคมเนี้ยจัดว่า ถ้าการเงินของคุณน่ะเฮงปังขนาดนี้ผู้ที่เกิดวันเสาร์การงานของคุณย่อมต้องเฮงปังตามไปด้วยจริงไหมเพราะฉะนั้นน่ะมันจะมีคนอิจฉาจะมีคนคอยใส่ร้ายป้ายสีจะมีคู่แข่งจะมีคนเขาเรียกง่ายๆว่าสมมติว่าทำงานอยู่ในองค์กรเดียวกันเอ้ยฉันทำมานานกว่าแกนะเอ้ยหรือว่าฉันเนี่ยเข้ามาพร้อมๆกับแกแกจะมาดีเกินหน้าฉันได้ยังไงมันก็จะต้องมีศัตรูคู่แข่งเกิดขึ้นอาจจะไปคอยใส่ร้ายป้ายสีเราให้ชีวิตเราอ่ะมีแต่เรื่องว่าเดี๋ยวโดนเรียกไปสอบสวนเดี๋ยวโดน เรียกไปตำหนิแต่ถ้าเราอ่ะมีเรารู้จักที่จะเอาตัวรอดด้วยการไปพูดไปบอกนะคะไปพูดไปบอกให้รู้ว่าสิ่งที่เราโดนมาเนี่ยมันไม่จริงแล้วมันก็ต้องมีหลักฐานยันกันด้วยนะคะสิ่งที่ดีที่สุดไปมูนะคะไปเสริมพลังบวกด้วยการไปเติมน้ำมันตะเกียงนะคะไปเติมน้ำมันตะเกียงจะไปเติมที่ตรงวัดไหนก็ได้ไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองให้ชีวิตเราหน้าที่การงานเรามีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นให้ไปไหว้พระราหูนะคะไปไหว้พระราหูที่วัดก็ได้หรือคุณจะจุดธูปไหว้ที่บ้านของคุณเองตั้งโต๊ะไหว้ที่บ้านของคุณเองกลางแจ้งนะคะในคืนวันพุธก็ได้แล้วก็ ไปไหว้พญาครุฑด้วยนะคะไปไหว้พญาครุฑเพื่อให้การงานเราเนี่ยไหลลื่นนะคะก้าวหน้าก้าวไกลได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งศัตรูที่คิดร้ายคิดไม่ดีทำกับเราไม่ได้บางคนบอกว่าอ้าวไหว้พญานาคให้ไปไหว้พญาครุฑพญาครุฑท่านก็ส่วนพญาครุฑท่านก็ คุ้มครองดูแลเราบนท้องฟ้าทำให้เราเปิดโลกทัศน์กว้างพญานาคท่านก็อยู่ในน้ำทำให้เราอยู่ในน้ำอยู่ในดินทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะไหลลื่นปราดเปรียวว่องไวได้เช่นกันปราดเปรียวบนฟ้าปราดเปรียวในน้ำไปได้ทุกทิศทุกทางนะคะไหว้ ไหว้พระราหูเพื่อเปิดให้ชีวิตเราสว่างไปเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อให้ชีวิตเราพบแสงสว่างเพราะอย่างน้อยๆอย่าลืมว่าในช่วงของตั้งแต่หลังสงกรานต์มากาลโยคเปลี่ยนผู้ที่เกิดวันเสาร์เนี่ยตกโลกาวินาศเพราะฉะนั้นมันจะมีอะไรที่มันติดขัดขึ้นมาบ้างมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาให้เราไปมูเพื่อเสริมพลังบวกแล้วรับพลังบุญตรงนั้นมาเสริมพลังบวกเกี่ยวกับการเติมน้ำมันตะเกียงชีวิตพบแสงสว่างมีผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นความสามารถความกระตือรือร้นของคุณขออย่างเดียวอย่าเขาเรียกว่าอย่าวิตกจริตมากเกินไปทำให้เวลาคิดอะไรได้แล้วไม่กล้าตัดสินใจกลัวกลัวกล้ากล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจอย่างที่เคยเป็น คงเป็นตัวของตัวเองอย่างเดิมแต่ต้องเป็นตัวของตัวเองที่ถูกต้องตามกฎระเบียบนะคะไม่ใช่ออกนอกลู่นอกทางไม่ใช่ ทำอะไรที่แบบ ไม่อยู่ในศีลธรรมอันเนี้ยไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนเขาจะช่วยเราได้นะคะ ดังนั้นนะผู้ที่เกิดวันเสาร์ ในใบสุดท้ายบอกว่าให้ระวังเรื่องสุขภาพด้วยเช่นกันนะคะสุขภาพก็อย่างที่บอกไปเหมือนไพ่ใบที่4เลยนะคะก็คือเรื่อง สุขภาพที่มาจากทางกรรมพันธุ์เบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจและโรคมะเร็งใครที่มีกรรมพันธุ์โรคมะเร็งมีโอกาสที่จะมีเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นต้องคอยหมั่นตรวจคอยหมั่นระวัง ในที่นี้ไพ่ใบสุดท้ายบอกแล้วอย่างที่บอกไปแล้วเนาะไหว้ศาลหลักเมือง ไหว้ ไปเติมน้ำมันตะเกียงนะคะแล้วก็ไปไหว้บูชาพระราหู ไหว้ อะไรนะพญาครุฑนะคะเพื่อที่จะได้ให้การงานของเราไหลลื่นมากยิ่งขึ้นศัตรูที่ใส่ร้ายป้ายสีเราทำอะไรเราไม่ได้เผลอๆจะย้อนกลับไปหาเขาด้วยซ้ำไปแต่อย่าแช่งนะต้องขอก่อนเลยนะว่าเราอย่าแช่งใครไม่ว่าคุณจะเกิดวันอะไรไม่ว่าคุณจะมีมหาอุดในตัวหรือไม่อย่างมาดามมีมหาอุดในตัวเขาห้ามแช่งแต่ตอนที่เรายังวัยรุ่นอยู่เราไม่รู้เนาะเราก็โกรธมากอันนั้นทำให้เราโกรธมากโกงเงินเราอะโกงเงินค่าแชร์เราอย่างเงี้ย เราแช่งเขาลำบากไหมเรามารู้ตอนหลังเขาย่ำแย่แล้วเราลำบากไหมเราก็ลำบากเราก็งงมากว่าอยู่ดีๆทำไมเราตกงานตอนนั้นอายุเรามันก็ยังน้อยนะ19 20อะไรแบบเนี้ย ไม่ใช่สิ20กว่าซะสิ21 22ประมาณนี้เนาะเราอยู่ดีๆทำไมเราตกงานทำไมเราย่ำแย่แล้วทีนี้เราได้ยินผู้ใหญ่พูดกันนะว่าเราไม่ควรแช่งใครแช่งแล้วไอ้ผลกรรมที่แช่งเนี่ยมันจะสะท้อนกลับมาหาเราพอมันสะท้อนกลับมาหาเราเราคิดได้ปุ๊บเนี่ยเราก็ไปสวดบท อะไรนะสวดบท ถอนคำสาปแช่ง search ดูใน Google ใน Google มีใครที่ไปสาปแช่งเขาไว้ระวังว่าเราก็จะไปจมอยู่กับคำสาปแช่งนั้นด้วยให้ไปสวดบทถอนคำสาปแช่งมาดามสวดไปประมาณ3ครั้งนะเฮ้ยชีวิตมันเปลี่ยนอะลองดูนะคะลองดูนะคะเวลาสวดมนต์นั่งสมาธิ ถ้าใครเคยไปแช่งใครเขาไว้ก็ควรสวดบทถอนคำสาปแช่งซะแล้วชีวิตจะดีขึ้นแล้วต้อง ถอนคำสาปแช่งจากใจจริงของเราไม่อาฆาตแค้นอะไรอีกแล้วไม่นึกถึงถ้าเกิดว่านึกถึงแล้วบางทียังนึกดีแล้วสมน้ำหน้ามันเป็นเงี้ยคือน่ะมันยังตัดจากการที่เรายังแค้นเขาไม่หายแต่ถ้าเกิดว่า ลืมไปเลยแล้วกันว่าเราเคยรู้จักคนคนนี้เราจะได้ไม่ต้องไปนึกถึงว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างอะตอนนี้มันอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปนึกถึงนะคะอย่าไปนึกถึงเมื่อถอนคำสาปแช่งแล้วให้เราลืมเขาไปเลยเหมือนอยู่กันคนละโลกไปเลยแล้วเขาก็เดินทางของเขาเราก็เดินทางของเราชีวิตจะดีขึ้นนะคะจบคำพยากรณ์ใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะนะคะทัก inbox มาได้หรือ add ไลน์มาได้เลยนะคะ ค่าเรียนอาจจะราคาพอสมควรนะแต่ไม่ถึงขั้นว่าโหราคา 20,000 30,000 บางคนสอนกันเป็นหมื่นเป็นแสนบางคนซื้อไพ่เขาแล้วนะคะก็ถ้าไม่เรียนกับเขาคุณไม่มีโอกาสที่จะเอาไพ่เขาไปใช้ในที่ใดเลยเขาจะฟ้องลิขสิทธิ์คุณแต่ของมาดามไม่ใช่นะคะ ค่าเรียนไม่ได้แพงขนาดนั้นแต่ไพ่ของมาดามคุณซื้อไปแล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะพยากรณ์ได้เพราะอะไรที่มาดามลงไปในนั้นน่ะคุณจะรู้เหรอใช่ไหมแล้วลงยังไงพยากรณ์ยังไงชิ่งแบบไหนมันเป็นศาสตร์ที่มีทั้ง3ศาสตร์รวมอยู่ในนี้เป็นแนวทางการพยากรณ์แบบญี่ปุ่นมีทั้งโหราศาสตร์ไทยและก็โหราศาสตร์จีน ปะปนอยู่นะคะมาดามเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เองเลยนะคะใครสนใจเรียนทัก inbox มาหรือใครสนใจที่จะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียด ทัก inbox มาเลยค่ะหรือ add ไลน์มานะคะดูดวงส่วนตัวมีค่าครูค่ะและตอนนี้ไม่มีส่วนลดแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ FC ใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานแล้วก็เป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ